ไป ไป อัน
เมื่อทหารใหม่เป็นลมล้มลงระหว่างการฝึก
เลิกฝึก ให้นำทหารใหม่ทุกนายเข้าที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเท ทำการคัดกรองสีปัสสาวะ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายใหม่อีกครั้งทุกนายพร้อมแล้วปฏิบัติได้
ทหารใหม่ชื่ออะไรทหารใหม่ชื่ออะไรที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนกลางคืนกลางวันคืน ทหารใหม่ไม่ได้สติเอ้ย
ให้รีบนำทหารใหม่เข้าที่ร่ม
อัน สองยก
เมื่อนำเข้าที่ร่มแล้วให้รีบถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยออก
ว่า พูดพัน
จากนั้นให้ทำการเช็ดตัวผู้ป่วย
ให้เช็ดบริเวณใต้รักแร้และ
โดยเช็ดย้อนรูขุมขนหรือเช็ดจากปลายเท้าเข้าหาลำตัว
ข้อพับ เอาพลิก
และทำการพลิกตัวเพื่อเช็ดด้านหลังลำตัวของผู้ป่วยเมื่อรถพยาบาลมาถึง
มาแล้วเก็บตัวขึ้นรถ
ให้รีบนำผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาลเพื่อส่งไปยังโรงพยาบาลค่ายสุรนารี
เอามาคืนเอามาคืนเอามาคืนชื่ออะไรถามหน่อยชื่ออะไรที่นี่ที่ไหน
สี่สี่สองเจ็ดสามแปดแปดเจ็ด
จากนั้นให้ครูฝึกโทรแจ้งโรงพยาบาลค่ายสุรนารีเพื่อเตรียมรับผู้ป่วยโรคลมร้อนต่อไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ จากหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยสามกรมทหารปืนใหญ่ที่สามครับ ขณะนี้ทหารใหม่เป็นลมครับหนึ่งนายครับ ครับคาดว่า จะเป็นโรคลมร้อนครับ ครับทางหน่วยฝึกจะดำเนินการส่งตัวผู้ป่วยภายในห้านาทีถึงครับ ครับครับขอบคุณครับ
เมื่อผู้ป่วยไม่มีสัญญาณชีพ ให้รีบทำการประเมินอาการของผู้ป่วย
ชื่ออะไร อ่านไม่ชื่ออะไร ไม่มีชีพจรไม่มีชีพจร
หากไม่พบชีพจรให้ทำการโทรหนึ่งหกหกเก้าและนำเครื่องเออีดีมาด้วย
ไม่มีชีพจร โทรหนึ่งหกหกเก้าและนำเครื่องเอ อี ดีมาด้วย ครับไปเอาเครื่อง เอ อี ดี ครับ
ให้ทำการนวดหัวใจพร้อมกับใช้เครื่อง เอ อี ดี
หกเจ็ดแปดเก้า
เปิดเครื่องติดต่อหน่วยฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า โหมดผู้ใหญ่ ติดแผ่นอิเล็กโทรด
ให้ทำการปฐมพยาบาลไปเรื่อยๆจนกว่ารถพยาบาลจะมาถึง
ฮัลโหลครับ ครับ สวัสดีครับหนึ่งหกหกเก้าใช่ไหมครับ ครับ พบผู้ป่วยชีพจรไม่เต้นครับ อยู่ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยสามครับ ครับ ให้นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ